เออพี่ฟ้า เออพี่ฟ้าเราเออ แน่นแน่น แน่นแน่นมีมีแน่นแน่นเห็น
พวกเราก็อะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ได้
เห็นเห็นนะเห็นนะ
สวัสดีค่ะ อิงฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาลอตค่ะ
อยู่กับพวกเรานะคะกับ Cash Challenge ในช่วง
Cat Secret ค่ะ
มาเริ่มเลย
พร้อม
ตอบคำถามที่ตัวเองจับได้
โอเคแนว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 
เอาเอาเลยเหรอ
ได้อ่ะ
แนว
คำถามคือเมื่อคนข้างๆรู้สึกแย่เรามีวิธีปลอบยังไง
เอ้ย
เอาละค่ะมีวิธีปลอบยังไงเหรอคะจะเป็นคนเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดหวานๆสักเท่าไหร่ส่วนมากก็จะพูดแบบคำที่มันใช้ได้ในชีวิตจริงจริงๆอะไรเงี้ยส่วนมากอยากจะบอกว่าไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ
อื
อืมเป็นประโยคประจำใจที่ใช้กับตัวเองแล้วก็กับคนรอบข้างด้วยค่ะ
ม หมอดูปะเนี่ย
เฮ้ยจริงไหมพี่ชาลอตเขาพูด
จริงจริงก็จะคอยแบบเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดมากก็จะเป็นคำที่สามารถทำให้เราแบบว่าคิดตามได้ด้วยไม่ใช่แค่พูดออกมาอย่างเดียวค่ะ
อืม
อีกฝ่ายห้าขวบกับอีกฝ่ายห้าคนจะเลือกอะไร โอ้โห คนเดียวก็แบบไอ้นี่แล้วอ่ะ
ถ้าพี่อิงฟ้าห้าขวบจะเป็นยังไง
นั่นแหละดิเราไม่เคยเห็นอ่ะ
พี่เบส นั่นน่ะดิเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีอิงฟ้าห้าคนก็อิงฟ้าคนนี้ก็จะได้พักไงจะให้อีกสี่คนไปทำงาน
อื
ก็จะได้ช่วยๆกันถือว่าเหมือนแบบเป็น
ม
feel เอ่อพี่น้องช่วยกันทำมาหากินอะไรอย่างนี้คนนึงไม่คนนึงไม่สบายก็อีกคนนึงไปได้เพราะว่าหน้าเหมือนกันไง
หรือว่าวันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าได้ก็เป็นอิงฟ้าห้าคนละกันค่ะก็จะได้แบบแบ่งแบ่งกันพักไป
อืม โอเคค่ะ บ๊ายบาย
พูดประโยคจำวิมานหนามตามอีโมจิ เริ่ม แม่อยากกินอะไรแม่เลือกเลยนะ เดี๋ยวหนูเลี้ยงเอง เขาบอกว่าเขารักกูเท่าต้นทุเรียนทุกต้น ใบทุเรียนทุกใบ ลูกทุเรียนทุกลูก แล้วมึงก็เชื่อเขาเนาะ อีหมอ อีหมอ มึงจะไปไหน กลับมาก่อน คนอย่างพวกเราอ่ะ มันโง่ยกทุกอย่างให้ผู้ชายไม่ได้หรอกนะ กูไม่ให้อะไรมึงไปทั้งนั้นแหละ ถ้ากูไม่ได้เนี่ย มึงก็ต้องไม่ได้อะไรทั้งนั้นแหละ มาเจอกันในวิมานหนามที่ Netflix นะคะ มาดูหมูมหาชนคนนี้เยอะๆนะคะ
ก็โทรมาจุ๊บจุ๊บ say hello ในจุ๊บจุ๊บใจมันเต้น ตุ๊บตุ๊บคิดถึงคนดี ก็ไปละจุ๊บ Ooh la la la, I'ma need to hear you say it out loud. 'Cause I love when my name slips out your mouth. Love the way you ask her it's my mouth. Ooh la la la, I'ma need to hear you say it out loud.
นี่ ขอบคุณนะคะ มาก่อนเลย Happy New Year พี่อิง อิง อิงฟ้า ลูกสาวคนสวยและเก่งมาก เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ น่ารักมากเลย อร่อยแน่ๆ มีผู้ช่วย
นาวาเอง
นาวาเอง ใช่ไหมพี่อิง ขอบคุณค่ะ อิงอิง
ตอนนี้คือคิดเมนูแล้วว่าก่อนเรียนเต้นจะกินอะไร
อ้าวขนาดนั้นเลย
นี่กี่โมงคะทุ่มหนึ่งเวลาเดียวกัน
ไปเรียนของใคร
ครับครับครับ